เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ronin ซามูไรคนสุดท้ายนั่นเองโอ้โห <coughs> ซึ่ง คลิปนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเล่นแรงกันดีกว่านะ <coughs> โอ้มาอย่างดีเลยมา โอ้ย โอเค ตะกี้ติดสแต็กได้ไงติดเยอะแยะเลย บ้าเอ้ยนี่หมดแรงนะเฮ้ย ฮัลโหลทีม ท่าเมื่อกี้นี่สวยมากเลยนะ <coughs> โอเค มา โอ้ตัวถือปืน ป้องกันโอเค ฮึบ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 โอเคค่ะ <coughs> ไหนมา นี่ โอเค เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว โอเค <coughs> เฮ้ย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  <coughs> เมื่อกี้นี้ผมลนไปหน่อยนะ โอเค
その力はお主のものだ。
มา ฮึบ ป้องกันเอ้ย เลือดเรานี่ยุบรัวๆเลยนะน่ะ โอเค <coughs> เขาให้อะไรมาก็เอาไปเถอะ โอเค มาฟี่มาฟี่ โอเค โจมตีทีนี่เป็นหมื่นเลยเนี่ยนะ
問答無用。
มา
この剣撃も受けてみろ。
นี่ ใช้กระบวนท่า ไม่ต้องงกไม่ต้องเงยไม่ต้องงกไม่ต้องเงย โอเค เมื่อกี้ได้หยกมา4ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ มา ติดขี้ทีนี่13,000เลยว้าวสุดยอดไปเลย แหม่ โอเค เรียบร้อย โอเคไหม โอเค ถ้าเมื่อกี้นี่ยังสวยกดติดขี้14เลยเหรอว้าว ไม่มีอะไรให้เอาเลยนะ โอเค มา มา มาสิ เอ๊ะใกล้ตายไปแล้วเว้ยโอเคเรียบร้อย <coughs> โอ้โห ท่าเมื่อกี้นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
祝福を差し上げます。
มา เดี๋ยวลา no damage ละ เดี๋ยวลา no damage โอเค no damage ได้หนึ่ง ขอ no damage แบบ3รอบ โอเค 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 no damage 2รอบอะขออีกรอบเดียว ขออีกรอบเดียว มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี มา โอ๊ย โหย เมื่อกี้นี้ จะทำ no damage โอเค มีโอกาสแก้ตัวอีกรอบนึงนะ โอ้ ไม่ได้แล้ว โห จะ no damage ก็ไม่ได้อะ มา
日本一の槍
มาดิ
参上。
เอ้ย มาสิ มาสิ
はは、行くぞ。
มาสิ มาสิ เฮ้ย
この剣で全てが決まる。
ใช้กระบวนท่า ในชาร์จสุดท้าย เรียบร้อย
バカな。
ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาใช้ทำอะไร เรียบร้อยชนะ อันดับไม่ขึ้นล็อก โอ้โห ได้กล่องเดียวเองเหรอ อีกสักตอนไหม อีกสักรอบไหม โอเค <coughs> มา อีกสักรอบมา โอ้โห ดีทุกอย่างเลยแต่เอานี่ดีกว่า โอเค โอ้ย เมื่อกี้นี้จะทำ no damage ก็ทำไม่ได้ไหม มา มาสิ มา อยากจะทำ no damage ก็ทำไม่ได้ปะโถเอ้ย เอาค่าหลบหลีกมา โอเค เรียบร้อยตัวปืนหนึ่งโอ๊ย ป้องไม่ทันเมื่อกี้นี้ บ้าเอ้ย โอ้ตรงนี้มีตัวปืนด้วย ดูด้วยมา นี่ไง มา โอเค <coughs> โอเค เอาติดขี้มา ดาราติดขี้แล้ว มา เรียบร้อย ตายแล้ว แกคือลายต่อไป โอเค พลังโจมตีเพิ่มขึ้น
差し上げます。
ขอแค่ทำ no damage ได้ โอ๊ย ทำไม่ได้ละ โถ่เอ้ย จะทำ no damage บ้าเอ้ย มา โอ๊ยจะทำ no damage ไอ้หกหักนี่ ทำไมถึงทำไม่ได้วะไม่เข้าใจจริงๆเลย ปะโท โอเค โอเค ได้แล้ว no damage หนึ่งครั้ง นะ เอาติคิมาอีกมา โอ๊ยจะทำ no damage ไอ้หอกหักพวกนี้ไม่ให้ความร่วมมือกันเลย ปะโถเอ้ยรำคาญนะ แม่ง นะ
問答無用。
มา
この剣撃も受けてみろ。
มามามา มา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  มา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  อย่าได้งกอย่าได้เงย ปะโท โอเคมา โอเค ขอแค่นี้เลยมันจะยากเย็นตรงไหนวะ no damage 3รอบเนี่ย ฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยจะโท บอกว่า ต้องให้โมโห โอเค แหมเมื่อกี้นี้ตั้งสมาธิอย่างดิบดีเลย พลังโจมตีมา เพิ่มพลังดาบให้ตัวเองมา โอ๊ย ก็ยังจะตีได้เนาะ มา โอ้ พลังโจมตีเราเท่าไหร่กันเชียววะ โอ้โห มาฟรี ดาบเดียว นี่ เริ่มลืมตาอ้าปากได้ละ อันนี้มา ก็คือมันให้มาแล้วก็เอาไปเถอะ มา สองที่ตายเลยโอ้เป็น ค่าดาบที่รุนแรงมากเลยนะในด่านนี้ โอ้โห no damage ทำไปได้อะ แต่ก็ทำได้อะ No damage อีกแล้ว
日本一の槍
มา
参上。
มาสิ มา
この剣撃も受けてみろ。
ใช้กระบวนท่ามั่ง นี่
バカな。
3 ทีตายเป็นไงล่ะฮะอย่าได้ดูถูกใช่นะ ปัดโธ่ อันดับขึ้นไหมโอ้ไม่ขึ้น โอเคนะผมก็โดยรวมโหมดแรงก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ สำหรับใครนะผมที่เล่นเกมโรนินอยู่นะครับผมในตอนนี้นะทางอัปเดตใหม่มันมีในทางด้านของ ถุงมือฝึกเหยี่ยวนะครับผมซึ่ง ราคาก็ตามนี้เลยซึ่งผมคงจะไม่ซื้อ <laughs> โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากก็มาเล่นโหมดแรงให้ดู ตามที่เคยสัญญาไว้มานานมากมาแล้วนะก็ โอเคนะผมแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะผมกล่องเวทมนต์10 กล่องนะ ซื้อครั้งแรกนะก็จะซื้อในราคาเพียง 2,500 เพชรเองนะก็ ถ้าใครแบบอยากเก็บก็เก็บมาซื้อกันได้ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกด ไลค์กดคอมเมนต์กันมาได้นะผมชอบอ่านรออ่านอยู่เลยโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ บายบายครับผมไปละ